สวัสดีค่ะ ก็ชมสวนหน้าแล้งนะคะ ก็ถือว่าเข้าฤดูหนาวมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ถือว่าฝนไม่มีแล้ว แต่ดินก็ยังมีความชื้นอยู่บ้าง ยังไม่ถึงหน้าแล้งนะ แต่ต้นไม้หลายๆต้นก็เริ่มจะขาดน้ำ วันนี้ย่าจะพามาชมกันนะคะ จุดแรกเลยก็คือ ว่านสาวหลง อันนี้เอามาครั้งแรกเลยนะคะ ปลูกใส่กระถาง บางช่วงก็ขาดน้ำไปแทบจะตาย แล้วก็มารื้อฟื้นกันใหม่นะ ส่วนตัวนี้ย้ายออกมาปลูกใหม่ในช่วงฝนเมื่อกี้นี้เองนะคะ เนี่ย สำหรับมุมนี้ย่าจะปลูกพืชไว้หลายอย่างปนกันไปเลยนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นว่านเศรษฐี หรือว่าเขียวหมื่นปีนะคะ จะมีเศรษฐีเรือนกลาง เศรษฐีเรือนใน มีพริกนะคะ เศรษฐีก้านทองนะ เนี่ยปลูกรวมกันไว้หมดเลย แล้วก็ยังมีกาบหอยแครงเขียวหรือว่าว่านกระเป๋าเงิน กาบหอยแครงสีม่วง กาบหอยแครงสีม่วงนะคะ เนี่ย ก็ปลูกไว้เต็มนะคะ ตัวนี้คือเป็นกระจุกไว้เพื่อที่จะรดน้ำครั้งเดียวก็จะได้หลายๆอย่างนะ ทั้งกล้วยน้ำว้าเครือนี้ก็แก่แล้วนี่นะ ถ้าตัดไปขายยากก็ขายหวีหนึ่งสิบบาทนะคะ เนี่ย ด้านล่างก็จะมีผักหวานป่านะ เนี่ย ปลูกในปีหกสามหมดนะคะ อันนี้ก็จะมีกวนอิมพันมือต้นท้อนะคะ อ่า แล้วก็จะมี ขนุนสำหรับขนุนต้นนี้นี่เป็นขนุนทวายนะคะ ปลูกมาหกปีแล้วนี่ ยังไม่โตเลย สามปีแรกนี่แทบจะไม่โตนะคะ เนี่ย ก็จะมีพริก พริกตัวนี้คือขาดน้ำนะคะ ระยะหนึ่งนั้นหญ้าไม่ได้รดน้ำใบร่วงไปหมดนะ ส่วนทองอุไรก็ตัดออก จุดนี้จะมีมะละกอว่านงาช้างนะคะ กำลังออกดอก แล้วก็จะมีมะดัน ข้างล่างก็จะปลูกผักหวานป่าเอาไว้นะคะ อันนี้ผักหวานป่านี่ก็จะปลูกในปีหกสามนะ ก็ตายไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ สำหรับมุมด้านนี้นี่ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ สำหรับผักหวานป่านี่เป็นเดือนถึงจะดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย เพราะว่าปลูกไว้แบบ ลองดูนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันนะคะนี่ แต่ยังไม่โตเลยนะคะ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันนะคะ ย่าจะเน้นที่ปลูกเอาจำนวนเป็นว่าเล่นนะคะ คือถ้าปีนี้ตายแล้วปีหน้าเราก็หามาปลูกใหม่ แล้วก็จะเน้นปลูกพืชที่ค่อนข้างจะทนแล้ง ส่วนทุเรียนนี่เป็นการทดลองปลูกคือทดลองหลายครั้งแล้วนะคะ รอบนี้ก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ พืชหลักที่ปลูกก็จะเป็นผักหวานป่าแล้วก็มะม่วงนะ ส่วนตัวนี้เป็นอะโกมาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีผักปัง อันนี้ปลูกแต่ปีที่แล้วเม็ดร่วงไปก็ขึ้นมาใหม่ตอนนี้ กำลังติดดอกติดเมล็ดนะ ย่าก็จะปล่อยให้ร่วงลงไป พอฝนมาเขาก็ขึ้นมาใหม่ เราก็ปักร้านให้เขาก็เก็บกินได้เลยนะคะ เนี่ยตัวนี้กระเป๋าเงินนะ ด้านนี้จะเป็นลิ้นมังกรนะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะเนี่ย จุดนี้จะมีผักหวานป่าก้ามปูหลุดทุเรียนนะ ก็จะมีทั้งพืชที่ทนแล้ง แล้วก็พืชที่ต้องการน้ำมาก ถ้าจุดไหนที่เป็นพืชต้องการน้ำมากก็จะเอาไว้ด้วยกัน เพราะว่าจะรดพืชอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะได้ประโยชน์ เป็นการประหยัดน้ำไปด้วย แล้วเหตุผลหนึ่งนะที่ย่าคิดว่ามันไม่ค่อยเติบโตเท่าที่ควรอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นน้ำประปาภูมิภาค แล้วเขาจะมีอัตราส่วนคลอรีนนะคะ ซึ่งอาจจะไปมีผลต่อการเติบโตของพืชได้ด้วยนะ นี่ อย่างจุดนี้ก็มีผักหวานป่าที่รากขาดนะ ที่ย่าปลูกไว้เนี่ย ก็จะมีเฟิร์น มีเข็มสีชมพูนะคะ เนี่ยสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นพืชที่ต้องการน้ำค่อนข้างมากนะคะ อันนี้คทาเงินนะ เราจะมีผักหวาน มีกระชายที่ปลูกลงกระถาง อันนี้ยังไม่กินนะคะ ต้นของเขาตายแล้ว แต่หัวกับรากของเขายังอยู่ อะโวคาโดที่เพาะด้วยเมล็ด อันนี้ย่าจะรอเสียบยอดนะคะ เนี่ย จุดนี้จะมีทั้งมะนาว มีทั้งผักหวานป่า แล้วก็จะมี ช้างงาช้างแคระบอนเซลนะ ที่ปลูกแล้วก็ชำ เอาใบของเขามาชำนะ และจะมี แอปเปิลนะคะ อันนี้พันธุ์ฟูจิที่เพาะไว้หลายๆต้นก็คือเหลือต้นเดียวนะคะ เนี่ย ย่ายังไม่ได้เอาลงดิน รอสักระยะหนึ่งก่อน อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะ เนี่ย ที่ย่าปลูกถ้าพืชไหนที่ต้องการน้ำมากก็จะเอาไปกระจุกไว้ในที่ที่เดียวกันนะคะ ส่วนพวกที่ต้องการน้ำน้อยก็จะเอาไปไว้อีกกระจุกหนึ่งนะคะ เนี่ย เพื่อที่จะสะดวกในการรดในช่วงฤดูแล้งนี้นะคะ เพื่อที่จะประหยัดน้ำด้วยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพิโลทองนะคะนี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากเหมือนกันนะคะนี่ ก็ต้องเอาไว้เป็นกระจุก ตรงนี้จะต้องมารดน้ำนะ เว้นวันนะ เว้นวันถึงจะมารด อันนี้เป็นหอมแบ่งนะคะนี่ หญ้าก็ปลูกมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะนี่ เวลานั้นก็ถอนขึ้นมาแล้วก็ปลูกใหม่นะ เนี่ย แล้วก็จะมีชวนชม มีพญานาคราช โดยเฉพาะชวนชมเนี่ยจะมีหนอนนะคะ ไม่ค่อยจะเหลือดอก ในช่วงที่แตกยอดก็หนอนมากินนะ ตัวหนอนนี่เป็นสีเขียวเลยนะคะนี่ พอตอนนี้กำลังแตกช่อดอก ปรากฏว่าหนอนที่มากินน่ะ กลายเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะนี่ เพิ่งเก็บออกไปสองตัวนะ นี่ไม่รู้วันไหนจะขึ้นมาอีก ชวนชมก็กำลังแตกดอกนะคะนี่ไม่รู้ว่าจะได้บานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าย่าจะไม่ใช้เคมีอะไรเลย ถ้ามีหนอนก็เก็บออกไปนะคะ เนี่ย มุมนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยหอมทองที่ขาดน้ำนะคะ ก็จะมีหวีสักประมาณเท่านี้แหละนะคะ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นการย้ายเอาบอนสีออกมาจากโรงรถนะคะ ตัวนี้แดดก็ส่อง ส่องลำไรนะ แดดส่อง ตอนกลางวันก็ส่องเยอะอยู่เหมือนกัน เอามาไว้ข้างๆทุเรียนเพราะว่าทุเรียนก็ต้องการน้ำเยอะ บอนก็ต้องการน้ำเยอะ ก็คงจะรดไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับบอนเนี่ย ที่ย่าเอามาให้ชมวันนี้นี่ เพื่อจะให้ดูนะคะ ดูเปรียบเทียบดูว่าเราทำสวนเนี่ย เราทำตามใจเรานะคะ อันนี้ย่าทำตามใจย่า คืออยากปลูกตรงไหนก็ปลูก จะไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบนะคะจะทำให้มันเป็นเหมือนอยู่กับป่า เวลาเดินเข้าไปจะเจอต้นนั้นต้นนี้สเปะสปะไปหมดนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นธรรมชาติ แต่ที่เน้นก็คือจะมีไม้ดอกไม้ประดับอยู่ด้วยนะ พออายุเรามากเราก็จะดูแลไม่ทั่วถึงแล้วเราก็จะสามารถปล่อยไว้ได้นะคะ อันนี้คือตามความคิดของย่านะคะนี่ พอถึงการ เวลาที่ผ่านไปต้นไม้มันโตขึ้น มันก็จะปรับตัวของมันเอง มันก็จะอยู่ในหน้าแล้ง เขาก็จะสามารถอยู่ตามธรรมชาติของเขาได้นะคะ อันนี้ย่าก็เป็นแนวความคิดของย่านะคะ วันนี้ย่าก็พามาชมสวนแบบ ว่าจะค่อนข้างไม่มีน้ำนะคะ กันดารน้ำกันนิดหน่อยนะคะนี่แล้วก็จะมีทั้งพืชที่ต้องการน้ำมาก ต้องการน้ำน้อยนะคะ การจัดการอาจจะยังไม่ได้ดีมากมาย แต่ก็ใช้ความพยายามและความอดทนนะคะ ที่จะปลูกโดยเฉพาะพืชที่ทนแล้งเนี่ยจะปลูกเป็นหลักเลยนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ ย่าก็จะมี พืชอีกหลายๆอย่างที่จะเอามาให้ชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้จบ ไปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ